น้องนายเชื่อมใจจ่อโดนแม่น้องไนซ์เชื่อมจิตนะครับแจ้งความหรือฟ้องร้องคดีนะก็เป็นข่าวมาในระยะเวลาหลายวันมานี้นะครับกับลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยนะครับก็มีการจัดตั้งนะเรียกว่ารวมพลแก๊งอเวนเจอร์ที่จะเตรียมที่จะไปร้องไม่เตรียมดิไปร้องทางกองปราบเรียบร้อยแล้วนะออกรายการนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะว่าจะขอให้ตรวจสอบลัทธินะลัทธิเชื่อมจิตนะครับทีนี้ผมเนี่ยนะครับก็เห็นในส่วนของรายการก็มาดิครับนะครับรายการซิทคอมนะรายการตลกชื่อดังนะครับที่มีการหยิบยกนะฮะ ตัว น้องนายเชื่อมจิตเนี่ยนะครับที่แสดงโดยคุณนายมงคลนะครับตลก ชื่อดังนะครับก็คือนายคอมเมเดี้ยนนะฮะ เป็นเล่นเป็นน้องนายเชื่อมใจนะอันนั้นเขาเชื่อมจิตอันนี้ในตลกก็คือเชื่อมใจนะปรากฏว่ามีข่าวแว่วมานะว่าทางแม่เนี่ยนะครับจะดำเนินการฟ้องร้องนะที่ทางคุณนายมงคลเนี่ยไปดำเนินการล้อเลียนนะเรียกว่าทำให้เสียหายเอ๊ะผมก็ดูแล้วเนี่ย ก็พยายามดูจากเนื้อข่าวหลายๆข่าวนะครับว่าเอ๊ะแล้วเขาจะฟ้องข้อหาอะไรนะพยายามที่จะคิด สารตะเลยนะ ก็คิดไม่ตกอะครับว่าตลกเอาหยิบยกบุคคลมาทำการแสดงเนี่ยนะครับมันจะไปผิดข้อหาอะไรนะลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ผิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็พรบคุ้มครองเด็กผมว่ามันก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เอาตัวของเด็กเนี่ยนะครับมา โฆษณาทางโซเชียลนะครับเป็นแค่การพาโรดี้นะเป็นการแสดง ล้อเลียนนะครับประเด็นต่อมาเป็นการดูหมิ่นหรือไม่หมิ่นประมาทไหมผมก็ยังมองว่ายังไม่เข้าข่ายดูหมิ่นแล้วก็หมิ่นประมาทนะครับประการต่อมาเหลือประการสุดท้ายนะที่กำลังมองอยู่เนี่ยครับว่าเป็นการเข้าข่ายในความผิด ฐานละเมิดหรือเปล่าละเมิดเนี่ยนะครับถ้าหากว่าดำเนินการฟ้องฐานละเมิดเนี่ยก็ต้องหนึ่งพิสูจน์ให้ได้ว่าทางคุณนายมงคลแล้วก็ทีมงานก็มาดิครับเนี่ยนะครับ เป็นการทำละเมิดจริงๆนะครับแล้ว แม้จะเป็นการทำละเมิดจริงๆประการต่อมาก็คือทำให้เสียหายอย่างไรนะเออทำให้เสียหายอย่างไรผมก็มองว่าในการแสดงพาโรดี้แสดงการล้อเลียนอะไรพวกนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะเป็นการหยิบยกเหตุการณ์นะหรือบุคคลในช่วงระยะเวลานั้นๆที่มีทั้งชื่อเสียงที่ดีหรือไม่ดีหรืออะไรต่างๆนะครับหยิบยกมาทำการแสดงผมมองว่า ทางกฎหมายเนี่ยไม่สามารถเอาผิดได้นะครับ เพราะว่ายังไม่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับโอเคว่าละเมิดเนี่ย ก็มองได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าละเมิดจริงหรือหรือยังไม่ละเมิดนะแต่ผมก็มองว่าถึงต่อให้ละเมิดจริงก็ยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะในกรณีนี้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ทางน้องนายเชื่อมใจเนี่ยนะฮะจะถูกฟ้องจริงหรือไม่แล้วถูกฟ้องข้อหาอะไรแล้วปรากฏว่าถ้ามีการฟ้องจริงศาลจะลงโทษหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าจากที่ไปฟังบทสัมภาษณ์ของทางคุณนายมงคลแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความเป็นกังวลนะว่าเพราะว่าเขาก็มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยก็แสดงไปตามบทบาทหน้าที่ที่ทางบก.ทางโปรดิวเซอร์เขาให้แสดงมานะเพราะถ้าจะถูกฟ้องจริงๆมันก็คงจะโดนกันทั้งกระบวนการนะครับทั้งบก.ทั้งโปรดิวเซอร์ทั้งเจ้าของช่องนะรวมถึงทางนักแสดงทุกท่านนะครับเอาละนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทางคุณนายมงคลนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ